สวัสดีครับคุณครับมามาพบกับในส่วนของ Coffee Break นะในช่วงบ่ายนะครับจากหลักทรัพย์กรุงศรีนะครับผมก็ช่วงเช้านี้นะในส่วนของดัชนีหุ้นไทยนะครับก็เป็นไปอย่างที่เรากลัวๆกันนะฮะก็คือเป็นภาพของการพักตัวลงมานะครับจากภาวะตัวภาวะของ ไอ เอส ไอ Overbought นั่นเองนะครับซึ่งเราก็พยายามเตือนๆกันมาหลายวันแล้วนะฮะว่าภาพจากนี้ไปมันจะเป็นภาพของการสวิงมากกว่าที่จะค่อยๆมากกว่าที่จะแบบพุ่งขึ้นไปนะครับอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่ น่าจะเป็นความกังวลนะคือเมื่อคืนนี้นะแม้ว่าทางเฟดเนี่ยจะมีการลดดอกเบี้ยตามคาดนะ ศูนย์จุดสองห้า นะฮะแล้วก็ตัวแนวโน้มของการประชุมในช่วงที่เหลือของปีนี้เนี่ยยังมีแนวโน้มที่จะลดดอกเบี้ยอีกสองครั้ง นะอย่างไรก็ตามโทนของดอกเบี้ยในช่วงปีหน้าแล้วก็ทีปีถัดไปนะต้องบอกว่าดูแล้วโทนเนี่ยมันมันดูแล้วไม่ได้ลงเหมือนรอบก่อนๆที่เขาที่เขาแถลงมานะครับก็คือเหลือการปรับลดลงในปีหน้าเนี่ยหนึ่งครั้งนะฮะแล้วก็ปีถัดไปอีกหนึ่งครั้งแค่นั้นเองนะก็เลยทำให้ตรงนี้เนี่ยมุมมองของนักลงทุนเนี่ยอาจจะมีการปรับเปลี่ยนนิดหนึ่งนะก็ส่งผลให้พวกค่าเงินพวกนี้มีมีการกลับทิศทางพอสมควรนะเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีนึงนะฮะเดี๋ยวเรามาดูภาพสรุปในส่วนของตัวเซ็นเด็กนี้ก่อน ตัวเซ็นเด็กนับเช้านี้นะครับลบไปประมาณหกจุดนะครับก็เรียกว่ามาปิดที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อย พอดีเลยนะครับหลุดมานิดหน่อยนะฮะ วอลุ่มการซื้อขายก็ สองหมื่นหกพัน ล้านบาทนะก็ถือว่ากลางๆนะครับ แล้วมาดูชุดหุ้นนะครับที่มีการปรับตัวลดลงนะต้องบอกวันนี้เนี่ยกระจายไปหลายๆกลุ่มเลยนะฮะแต่ว่าตัวที่ลงมาแรงๆเลยวันนี้จะเป็นตัว ซี อาร์ ซี อ่านะฮะตัว ซี อาร์ ซี วันนี้ลงมา แปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะหลังจากที่ทางบริษัทเนี่ยออกมาแถลงนะว่าทางบริษัทแม่เขานะครับก็คือในส่วนของ พอดีผมมีข่าวมาให้ อ่านี่นะฮะ ซี อาร์ ที นะฮะเผยว่าในส่วนของบริษัทใหญ่นะครับ H อ่า เป็นเป็นกลุ่มของเซ็นทรัลนี่แหละนะห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลนี่แหละนะเสนอซื้อ กิจการนะแล้วก็รับโอนสัญญาเงินกู้นะครับของห้างนะครับ รีนาเซนเต้ในอิตาลีนะมูลค่า หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาท นะซึ่งมองว่าธุรกรรมนี้จะสิ้นจะเสร็จสิ้นภายในปีนี้นะแล้วก็ได้รับเงินสุทธิสุทธิราว หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาท นะถามว่าเอ๊ะทำไมอ่ะซื้ออ่า ขายกิจการออกไปทำไมกลายเป็นว่าเกิดนักลงทุนมองเป็นในแง่ลบนะก็ต้องบอกว่า ตรงนี้เนี่ยทางมันมันมีคอมเมนต์เข้ามานะว่าเอ๊ะการขายกิจการแบบนี้ออกไปเนี่ยมันเป็นการขาย มูลค่าที่ต่ำกว่าในส่วนของตัว มูลค่าของ การประเมินนะนะครับต่ำกว่าตัว ซี อาร์ ซี อีกนะก็เลยมองว่าตรงนี้นะมันมันเหมือนเอ๊ะขายขายราคาถูกไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะฮะหรือว่าในส่วนของตัวรายได้ในอนาคตนะพอคุณขายออกไปเสร็จเนี่ยนะคุณจะเอา ตัวรายได้อื่นตรงไหนเนี่ยมาทดแทน นะก็เลยทำให้ในส่วนของตัว ซี อาร์ ซี เนี่ยมีการปรับตัวลดลงมาค่อนข้างแรงในวันนี้นะครับแม้ว่าจะเป็นการขายได้เงินเข้ามาในในบริษัทก็ตามนะครับ เรามาดูตัวอื่นนะฮะนอกเหนือจาก ซี อาร์ ซี นะฮะก็ เป็นในส่วนของตัว ไอ ซี ที นะวันนี้ลงเอเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่ะ ซี อาร์ ซี นะวันนี้ตัวแรกเลยนะมีผลกระเซ็ตประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็กลุ่มถัดมานะเป็นตัว ไอ ซี ที นะวันนี้ทั้ง Advance นะทั้ง True เนี่ยลงมาด้วยกันเลยนะรวมๆกันประมาณ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ เอ้ยโทษทีครับ หนึ่งจุดสอง จุดนะอันนี้หมายถึงกระทบต่อเซ็นเด็ก นะครับแล้วก็ตามตามกันมานะในส่วนของกลุ่ม Energy นะตามราคาน้ำมันที่ย่อลงมานะกลุ่ม Bank Property Commerce พวกนี้วันนี้มีแรงขายเข้ามาเรียกว่ากระจายไปในหลายๆกลุ่มเลยนะฮะอย่างเช่น กรุงไทยนะฮะ ซี พี โอ บี เจ ซี นะปตท.สผ.มิ้นนะฮะ เอส ซี บี Global Home Pro พวกนี้นะต้องบอกว่าเนี่ยถ้าคุณสังเกตดูนะกระจายไปในหลายๆกลุ่มเลย นะวันนี้เรียกว่าลงกัน ค่อนข้างถ้วนหน้านะนะฮะอ่ะทีนี้เรามาดูในส่วนของฝั่งที่เป็นบวกบ้างนะครับก็ต้องบอกวันนี้น้อยมากนะก็มีแค่เดลต้านะฮะ ที่ยังบวกได้ช่วยประคองดัชนีได้นะครับเราอาจจะมีกลุ่มเฮลท์นะที่ขึ้นมา กัน อยู่ประมาณหนึ่งนะต้องบอกไม่ได้ไม่ได้ขึ้นมากันทั้งหมดนะแต่ว่ามี BH นะ บี ซี เอช อะไรพวกนี้นะที่เด้งขึ้นมานะอันนี้ก็คาดหวังในเรื่องของตัวที่เข้าไป present นะให้กับทางคูเวตนั่นเองนะว่าน่าจะได้ผู้ป่วยกลับมานะเพราะว่าช่วงประมาณสองปีที่ผ่านมาเนี่ยผู้ป่วยคูเวตเนี่ยหายไปเยอะมากๆนะครับ โอเคอันนี้ก็เป็นภาพรวมของตลาดหุ้นไทยนะฮะ สองเรื่องนะที่วันนี้ทำให้ดัชนีอ่อนตัวลงมานะหนึ่ง overbought นะฮะสองก็คือโมเมนตัมของเฟด นะที่อาจจะมีการ เขาเรียกอะไรมี แนวโน้มดอกเบี้ยก็แล้วกันในช่วงปีหน้านะไม่ใช่ปีนี้นะดูแล้วมันเหมือนจะไม่ลดเหมือนเหมือนอ่า คำแถลงในรอบก่อนๆนะครับคือลดน้อยมากนะลดแค่ปีละครั้งแค่นั้นเองนะครับ ส่วนญี่ปุ่นนะญี่ปุ่นเกาหลีไต้หวันวันนี้ยังยืนดันบวกได้นะครับส่วนฮ่องกงแล้วก็จีนนะวันนี้ลงมาค่อนข้างแรง นะลงมากันประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับถามว่าจีนตรงนี้มีข่าวอะไรเข้ามามันมีข่าวตัวนี้ครับนักลงทุนก็คือในส่วนของ ธนาคารกลางจีนนะมีการคงดอกเบี้ยนโยบายนะครับ ไว้เจ็ดวันนะไว้ที่ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ตามเดิมตรงนี้ทางนักทุนค่อนข้างที่จะผิดหวังนะต้องบอกแบบนี้นะเพราะว่านักทุนเนี่ยมีความคาดหวังว่าจีนเนี่ยจะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจนะทั้งนโยบายการคลังนโยบายการเงินเข้ามาสนับสนุนนะครับเพราะว่าตัวเลขการฟื้นตัวในตัวเลขของอ่า พี เอ็ม ไอ อะไรพวกนี้มันยังไม่ได้แบบ ฟื้นตัวเข้าไปเหมือนกับในช่วงก่อนๆนะครับเขาก็เลยยังคาดหวังว่าตรงนี้เนี่ยน่าจะมีการกระตุ้นนะแต่พอ พอ คงดอกเบี้ยนะมันก็เลยทำให้มีแรงขายเข้ามานั่นเองในส่วนของดัชนีหุ้นจีนแล้วก็ ฮ่องกง นะอย่างไรก็ตามนะตรงนี้นะเขาก็คาดการณ์ว่าจะเป็นการ ผ่อนอ่าเขาเรียกอะไรผ่อนคลายนโยบายการเงินไว้ก่อนนะฮะก็คือเหมือนคงดอกเบี้ยไว้ก่อนนะฮะแล้วก็กลับมาพิจารณาอีกครั้งเนี่ยหลังช่วงประชุม ใหญ่ของคอมมิวนิสต์จีนนะในช่วงเดือนตุลาคมนั่นเอง นะครับ ในส่วนของประเทศอื่นๆนะครับก็ ส่วนใหญ่จะอยู่ในแดนแดนแดนลบแหละนะวันนี้ นะอย่างเช่น สิงคโปร์มาเลนะครับเวียดนามพวกนี้นะครับ ส่วนฟิวเจอร์นะครับดาวโจนส์แล้วก็ NASDAQ บวกอยู่ประมาณหนึ่งร้อยกว่าจุดนะทั้งคู่เลยนะครับ ส่วนน้ำมันนะยังลงต่อจากเมื่อคืนนี้นะฮะ อ่าบวก ลบมายี่สิบเจ็ดเซนต์นะครับ หกสิบสามจุดเจ็ดหก ส่วนราคาน้ำอ่าราคาทองคำนะวันนี้ลงค่อนข้างแรงนะครับลงมายี่สิบสองเหรียญในประเทศลงมาหนึ่งร้อยบาท ส่วนดอลลาร์อ่านี้แหละฮะที่ผมเกริ่นไปตั้งแต่ช่วงแรกว่ามันมีการกลับทิศทาง นะครับเดี๋ยวโชว์กราฟให้ดูนะตอนนี้อยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดจุดสองห้า นะครับเงินบาทเราอ่อนค่าลงนะ สามสิบเอ็ดจุดแปดแปด แล้วก็บอนด์ยิว คงคงทรงทรงตัวนะ สี่จุดห้า อ่ะเดี๋ยวเรามาดูบอแอร์ตัว ค่าเงินดอลลาร์นิดนึง อ่ะเนี่ยนะค่าเงินดอลลาร์ในการกลับทิศนะฮะ อ่าช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยตัวค่าเงินดอลลาร์เนี่ยอ่อนค่าลงแบบเป็นทางเลยอ่า แต่เนี่ยพอเมื่อวานเนี่ยโทนของเฟดที่ดูแล้วไม่ได้ลดดอกเบี้ยในช่วงสองปีหน้าเนี่ยเหมือนอ่าจริงๆต้องบอกว่าในช่วง ปีนี้แหละไม่ได้ไม่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงคือเฟดเนี่ยคงการมุมมองนะการลงดอกเบี้ยไว้สองครั้งอันนี้ไม่มีการเปลี่ยน นะครับแต่โทนของปีหน้าแล้วก็ปีถัดไปเนี่ยมีการเปลี่ยนนิดนึง นะโทนเดิมเนี่ยน่าจะมีการลดดอกเบี้ยลงมากกว่าหนึ่งครั้ง นะแต่ว่าปรากฏว่าเมื่อเมื่อคืนนี้เนี่ยเฟดเนี่ยแถลงออกมาว่าน่าจะมีการลดดอกเบี้ยลงปีละหนึ่งครั้งนั่นเองนะก็เลยทำให้ตรงนี้เนี่ย ทิศทางของเงินดอลลาร์เนี่ยกลับมาแข็งค่านั่นเอง นะครับก็แน่นอนครับพอทิศทางพวกนี้มันมีการเปลี่ยนทิศในระยะสั้นๆมันก็จะไปกระทบนะกับเรื่องของตัวฟันโฟได้นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของ ทิศทางในช่วงบ่ายนี้นะครับมองยังไงนะครับก็ช่วงบ่ายเนี่ยเรายังมองเป็นภาพของการแกว่งตัวในกรอบแดนลบนะฮะเรามองแดนลบอยู่นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยตรงนี้เนี่ยต้องต้องดูตอนปิดวันนะฮะว่าหลุด หนึ่งพันสามร้อย จุดไหมนะครับถ้าหลุดอันนี้ต้องต้องบอกว่า sentiment อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับแต่ว่าถ้ายังปิดแล้วยืนทรงๆแถวๆเนี้ย สามพัน อ่า หนึ่งพันสามร้อย จุดบวกลบเนี่ยยังถือว่าพอได้นะเดี๋ยวไปดูภาพเทคนิคทีนึงนะฟังแบบนี้แล้วก็จะดูงงๆนะฮะอ่ะเพราะนั้นช่วงบ่ายนะฮะก็เรามองตัว Index เนี่ย แกว่งตัวในกรอบแดนลบนะฮะ กรอบก็จะอยู่หนึ่งสองเก้าห้าถึงหนึ่งสามหนึ่งศูนย์ นะครับช่วงนี้ก็คงจะเน้นเป็นตัว Deep Value นะครับแล้วก็มีปัจจัยบวกเฉพาะตัวก็คือในเรื่องของกลุ่มโรงพยาบาล นะจากฐานผู้ป่วยในประเทศนะที่เร่งตัวขึ้น นะเนื่องจากมีตัวไข้หวัดใหญ่นะที่ระบาดเพิ่มขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น ในส่วนของทางด้านกลยุทธ์เนี่ยแนะนำเป็นตัว BH นะ บี ซี เอช นะแล้วก็คาราบาว คาราบาวอันนี้เป็นตัว Market Share นะล่าสุดประกาศออกมาเนี่ยมีการเพิ่มขึ้นนะฮะอ่า ครับผมอ่ะทีนี้เรามาดูกันต่อนะตัวภาพ สัญญาณเทคนิคนะครับที่ที่เราเคย คอมเมนต์เอาไว้นะเดี๋ยววันนี้เรามาอัปเดตกันนิดนึง โอเคก็ตัวเซ็นเด็กนะวันนี้เนี่ยจริงๆต้องบอกว่าการย่อลงเนี่ยเราไม่ได้แปลกใจนะฮะเออต้องบอกแบบนี้ก่อนนะเพราะว่าเราพูดเอาไว้สองวันก่อนที่มันจะลงอยู่แล้วนะฮะว่าการที่ตัว Index เนี่ยเขาขึ้นมาอยู่ในโซนที่เป็น overbought แล้วเนี่ย นะครับเราจะเห็นภาพของการแกว่งตัวและมีความผันผวนสูงนะฮะ อ่า เดี๋ยวขยายให้ดูนิดหนึ่ง นี่นะฮะ ตรงนี้เป็นโซนที่เป็น overbought นะครับซึ่งเราเห็นว่าพอ overbought ปุ๊บเนี่ย มันมักจะถูกแรงขายเห็นไหมฮะเนี่ยผมก็ พูดมา สองสาม วันแล้วแหละนะก็พูดแบบเนี้ยนะว่าไป ว่าเออระวังนะการความผันผวนที่มันจะสูงขึ้นในช่วงนี้ นะครับ เออ เพราะนั้นตอนนี้เนี่ยเนี่ยนะฮะเมื่อวานนี้ในส่วนของตัว อาร์ เอส ไอ เนี่ยมันเข้าเขต overbought เนี่ยตัวเส้นสี สีอ่ะเดี๋ยวผมเปลี่ยนอ่ะตัวเส้นสีเหลืองตัวนี้แล้วกันอ่ะเนี่ยนะฮะเป็นโซน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเราเตือนมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะครับไม่ใช่เพิ่งมาเตือนนะเห็นลงปุ๊บเนี่ยโอ้เนี่ยฉันพูดฉันมาเคลมเนี่ยไม่ใช่นะอันนี้คือเราพูดมาสองวันติดติดกันแล้วนะให้เรามาระวัง นะครับเพราะนั้นตรงนี้การย่อตัวเนี่ยไม่ได้แปลกใจ นะต้องบอกแบบนี้เลยไม่ได้แปลกใจนะฮะทีนี้ถามว่าการย่อตัวลงมาแล้วเนี่ยอ่ะเหมือนที่เราพูดแล้วทีนี้เราจะมองยังไงต่อนะครับก็ตรงนี้มันต้องแบ่งเป็นสอง scenario แบบนี้ครับทุน ก็คือถ้าคุณเป็นลักษณะของการเล่น trading งั้นคุณลองสังเกตตรงนี้ดีๆนิดนึงนะตรงนี้มันจะมีแนวแนว gap ตรงนี้มีแนว gap อยู่ นะครับ อ่ะซึ่งตรงนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยลงมาปิดแล้ว วันนี้ลงมาปิดแนว gap นี้แล้วบริเวณ หนึ่งพันสามร้อย จุด อ่าตรงนี้ นะครับเพราะนั้นที่บอกครับว่าทีเนี่ย ที่ที่ที่เขียนที่คอมเมนต์เอาไว้นะว่าเนี่ยช่วงปิดตลาดเนี่ยเราต้องดูนะว่ายืน หนึ่งพันสามร้อย ตรงเนี้ยได้หรือเปล่า ถ้าไม่ถ้ายืนไม่ได้เป็นไงฮะโมเมนตัม เออมันมีโอกาสที่จะไหลลงต่อ นะครับซึ่งแนวรับสำคัญในรอบนี้เนี่ยเรามองเป็นโซนนี้ ก็เป็นโซนที่เขาเบรกขึ้นมาได้นะก็จะ ประมาณสักหนึ่งสองแปดศูนย์แล้วกันอ่ะเอาเป็นทุ่นๆแล้วกันนะตัวเลขกลมๆแล้วกัน จริงๆมันจะประมาณหนึ่งสองแปดสามแต่เอาทุ่นๆแล้วกัน นะเพราะฉะนั้นตรงนี้จุดเนี้ยสำคัญมากนะการปิดของดัชนีในวันนี้ หนึ่งพันสามร้อย จุด นะครับถ้ายืนได้โมเมนตัมของการเก็งกำไรนะครับ trading สั้นๆยังคงอยู่ยังเล่นได้ นะแต่ว่าถ้าหลุด หนึ่งพันสามร้อย จุดอันนี้ไม่ดีนะนัก trading หรือนักเก็งกำไรควรที่จะต้องมีการลด position ลง นะครับแล้วไปรอแนวรับที่โซนนี้โอเคเนาะ อ่าอันนี้สำหรับตัว trading นะครับทีนี้สำหรับนักลงทุนที่อ่าต้นทุนต่ำหน่อยแล้วมีการถือหุ้นมานะครับให้สังเกตจุดนี้เหมือนกันครับที่หนึ่งสองแปดศูนย์ตัวเนี้ยเหมือนกันนะครับ ไม่ควรหลุดเหมือนกัน นะครับเพราะว่าถ้าถ้าตรงนี้เนี่ยเขาหลุดลงมานะครับมันจะกลายเป็นว่าไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ช่วงที่เขาเบรกขึ้นไปตรงเนี้ย นะมันกลายเป็น false break นะครับเราก็หลุดลงมา โอเคเนาะแต่ถ้าลงมาแล้วไม่หลุดเป็นไงฮะ อ่าถ้าภาษาเทคนิคเขาจะเรียกว่า toe back อ่านะ toe back นะครับก็คือลงมาทดสอบแนวแนวรับนะฮะว่ามีความแข็งแรง นะครับซึ่งถ้าลงมาแล้วไม่หลุดโซนนี้นะหนึ่งสองแปดศูนย์ นะฮะโซนเนี้ย นะครับ ตัวดัชนีก็มีแนวโน้มที่จะ rebound ขึ้นได้นั่นเอง นะครับวันนี้น่าจะเคลียร์นะตัวเลขสำคัญสำคัญนะฮะ ตรงไหนตรงไหนนักทุนระยะสั้นอ่ะ หนึ่งพันสามร้อย จุดนะฮะนักทุนระยะสั้นนะฮะดูดีๆอย่าให้หลุดนะถ้าหลุดลดพอร์ตลง นะครับแล้วไปรอหนึ่งสองแปดศูนย์นะดูโซนนั้นอีกทีหนึ่ง นะส่วนใครถือหุ้นมาดูหนึ่งสองแปดศูนย์นะฮะ หนึ่งพันสามร้อย จุดยังไม่ได้มีอะไรนะฮะหลุดมายังยังยังโอเคนะฮะยังไม่ได้อะไรนะแต่ถ้าหลุดหนึ่งสองแปดศูนย์อันนี้ต้องลดความเสี่ยงเช่นกัน นะครับส่วนถ้าไม่ถ้าไม่หลุดอ่าสมมุติว่าลงมาแล้วไม่หลุดหนึ่งสองแปดศูนย์โซนนี้นะครับเรายังคง target เอาไว้ที่แนว Fibo เนาะ หนึ่งสามสามห้าเหมือนเดิม โอเคครับก็ในส่วนของตัว SET Index นะประมาณนี้นะใครเคลียร์นะใครเคลียร์เรื่องของตัวเลขเรื่องของการวางกลยุทธ์ตัว SET Index นะฮะกดหนึ่งมานิดนึง นะฮะหรือว่าถ้าใครมีคำถามนะฮะก็ถามมาได้นะคืออย่างที่เรียนไปครับช่วงเช้าเนี่ยก็เพิ่งพูดไปนะว่าตอนนี้เนี่ย SET Index เนี่ยมันอยู่ในโซนที่เป็น overbought นะครับเพราะนั้นการวางกลยุทธ์เนี่ยมันสำคัญมากนะเพราะว่าถ้าคุณมาติดเนี่ยหมายความว่าคุณมา ติดโซนที่มันค่อนข้างสูงนึกภาพออกใช่ไหมฮะคือคุณมาติดโซนที่มันเป็น overbought เวลาแงะอันเดี๋ยวจะแงะลำบาก นะเพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยสำคัญมากๆนะครับการที่จะรู้จักเรื่องของการควบคุมความเสี่ยงลดความเสี่ยงพวกนี้นะเวลาผิดทางอันนี้สำคัญ ครับ อ่ะทีนี้เรามาดูกันหุ้นแนะนำนะในช่วงบ่ายก็เลือก อ่าล้อไปกับในส่วนของทางด้านกลยุทธ์นะครับวันนี้เลือกเป็นตัว BH นะฮะประเด็นก็คงจะในเรื่องของรอผลสรุปนะฮะในส่วนของผู้ป่วยคูเวต นะครับ อ่ะแล้วก็ในส่วนของสัญญาณกราฟก็เป็นการแกว่งตัวนะในกรอบสามเหลี่ยม ล่าสุดก็เด้งขึ้นมานะยืนเหนือเส้นสิบวันได้นะครับ indicator ก็ยังไม่ได้มีปัญหาอะไร อาร์ เอส ไอ เด้งขึ้นนะฮะ เอ็ม เอ ซี ยังยืนเหนือศูนย์นะแล้วก็วันนี้เนี่ยเด้งขึ้นมา ของ volume ที่มากกว่าห้า ค่าเฉลี่ยห้าวันด้วย นะครับ อ่ะก็แนะนำเก็งกำไรหน้าแนวรับ หนึ่งแปดสามจุดห้า นะครับแนวต้านหนึ่งแปดเจ็ด cut loss หนึ่งแปดสองนะครับ ตัวที่สองนะเป็นตัวคาราบาวนะทีนี้เรียนไปแล้วเนาะว่าในส่วนของ Market Share นะครับ ในส่วนของยอดขายเครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยมีภาพของการฟื้นตัวขึ้นนะครับ ซึ่งก็ตัวสัญญาณกราฟถือว่าทำได้ดีนะช่วงก่อนหน้านี้มันเป็น เนี่ยนะ inverted head and shoulder แล้วก็เบรก แนว neckline ขึ้นมาได้ นะฮะล่าสุดมีการย่อลงนะครับแต่ว่าไม่หลุดเส้นห้าสิบอ่าแล้วเด้งขึ้นมา อันนี้ถือว่าดีนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยเด้งขึ้นมาผ่านเส้นสิบวัน นะครับ indicator volume มากัน นะ volume มานะครับก่อนแนะนำเก็งกำไรนะครับผม แนวรับห้าเจ็ดสลึงนะครับแนวต้านห้าเก้านะฮะรอที่ ห้าหกจุดห้า นะครับ มาดูข่าวเพิ่มเติมอีกหนึ่งข่าวนะสองข่าวนั่นรายงานไปเรียบร้อยแล้วนะฮะก็วันนี้ไทยคมนะฮะมีการปรับตัวขึ้นมานะครับก็ตรงนี้เนี่ยทางโบรก มองเรื่องของ อ่าทิศทางและกันทิศทางการดำเนินงานในในในช่วงถัดไปนะครับว่าน่าจะมีการฟื้นตัวได้นะเนื่องจากว่าในส่วนของตัวยูโซนี่แหละอ่าตัวนี้แหละ นะโครงการยูโซเฟสสามเนี่ยนะมองว่าทางไทยคมเนี่ยน่าจะได้ประมูลงานได้อย่างน้อยสองสัญญานั่นเอง นะตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นตัวความหวังเลยนะของตัว ไทยคมนะในการที่จะมีตัวรายได้ใหม่ๆเข้ามานะครับ โอเค มาดูที่คอมเมนต์คำถามกันบ้างนะครับ โอเคนักลงทุนกดหนึ่งกันมาเพียบเลยนะฮะขอบคุณมากนะก็วางกลยุทธ์กันดีๆนะอย่างที่เราเตือนกันมาหลายวันแล้วนะ overbought เมื่อไหร่เนี่ยนะฮะ ต้อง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 วาง position ดีๆนะเพราะไม่เพราะไม่งั้นเนี่ยคุณมา ซื้อแล้วมาติดแถวนี้มันมันจะติดสูงนะฮะ โอเคเดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตเหมือนเดิมนะขออนุญาตตอบจากข้างล่างมาเหมือนเดิมนะฮะเพราะว่าบางทีตอบจากข้างบนมาข้างล่างก็ไม่ได้ตอบนะฮะวันนี้ยังไงขออนุญาตตอบจากข้างล่างขึ้นมาบ้างนะฮะ บีกริม บีกริมตอนนี้ยังไม่มีสัญญาณการซื้อเพิ่มนะครับอ่า เนื่องจากว่าตัวเนี้ย อ่าตัวราคาหุ้นเนี่ยมีการหลุดเส้นสิบวันลงมานะครับก็เรามาระวังนิดนึงแล้วกันนะครับส่วนเรื่องของตัว ช่วงนี้ปัจจัยที่มากดดันก็คงจะเป็นเรื่องของการลดค่าไฟ นะครับเมื่อเมื่อวานนี้เนาะหรือหรือวันก่อนเนี่ย เห็นมีข่าวเข้ามาว่าจะลดค่าไฟประมาณสี่สตางค์ ตัวนี้มันก็จะไปกดดันกับตัวกลุ่มโรงไฟฟ้าที่เป็น เอส พี พี นะแต่ว่าโดยเทรนด์โดยรวมเนี่ยมันยังไม่ได้เสียทิศเนาะยังอยู่ในทิศทางขาขึ้น นะครับเพียงแต่ว่าระยะสั้นๆเนี่ยอาจจะต้องรอเคลียร์ประเด็นนี้นิดหนึ่ง นะครับ บี ที เอส Gift นะครับก็ดูแนวรับนะประมาณ สองจุดหก โซนนี้นะครับ ส่วนแนวต้านประมาณ สองจุดแปด นะครับเส้นสองร้อยวันนะครับ ซี พี เอ็น Lead นะครับ ซี พี เอ็น Lead ก็ดูแนวรับประมาณสัก สิบเอ็ดจุดเจ็ด นะเส้นสิบวันนะครับ ส่วนแนวต้านโซนนี้เลยครับประมาณ สิบสองจุดห้า นะครับ Gulf Energy นะครับ Gulf Energy ตอนนี้เป็นสัญญาณพักตัวค่อนข้างชัดเจนแล้ว อันนี้ค่อนข้างชัดแล้วนะ นี่ นะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยราคาหุ้นเนี่ยหลุดทุกเส้นลงมาด้วยนะฮะ เส้นสองร้อยเส้นสิบ ห้าสิบอันนี้เป็นแนวโน้มพักตัวละอ่ะอันนี้ชัดเจนละ นะครับก็แนะนำว่า ถ้ามีอยู่คงแค่ถือนะฮะคงแค่ถือนะครับคงยังไม่เพิ่ม เพิ่ม position ในช่วงนี้นะครับแต่ว่าแนวโน้มระยะยาวๆเนี่ยตัวแนวโน้มขาขึ้นเนี่ยมันยังไม่ได้เสียหายเนาะเออมันยังเป็นเทรนด์ขึ้นอยู่นะครับเพียงแต่ว่าระยะสั้นๆตรงนี้ มันยังไม่มีสัญญาณของการซื้อเพิ่มหรือการเข้ามาเก็งกำไรในช่วงนี้นะครับเพราะนั้นก็ จะเข้าลงทุนใหม่ตอนนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะฮะ บ้านปูนะครับ บ้านปูดูแนวรับประมาณ สี่จุดเก้าศูนย์ นะฮะเส้นสิบวันนะครับส่วนแนวต้านไฮเดิมนะ ห้าจุดหนึ่งห้า นะครับแต่ว่าผมเพิ่มเติมให้นิดนึงนะสำหรับอยากเล่นบ้านปูเนี่ย ต้องบอกว่าตอนนี้ในส่วนของราคาถ่านหินเนี่ยไม่ดีเลยนะฮะนักลงทุน นักลงทุนบอกว่าเอ๊ะเขาไปทำธุรกิจอื่นแล้วไม่ใช่หรอไม่ใช่ถ่านหินแล้วไม่ใช่หรอใช่ครับถูกต้องนะครับก็คือเขามีธุรกิจอื่นนะไม่ว่าจะเป็นแก๊สนะฮะหรือว่าเป็นในส่วนของ Green Energy อะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าต้องบอกว่ากำไรโดยรวมตัวหลักๆตัวใหญ่ๆยังมาจากถ่านหินซะเยอะ นะครับซึ่งเราจะเห็นว่าโมเมนตัมเนี่ยในช่วง คิว สาม เนี่ยมีการ drop ลงมาแรงพอสมควรนะฮะ อ่ะอันนี้ คิว สอง อ่ะอันนี้ คิว สอง นะฮะ อันนี้ คิว สาม นะ คิว สอง เนี่ยขึ้นมานะฮะ อ่ะ คิว สาม เนี่ย drop ลงมาค่อนข้างแรง นะครับหลายคนบอกเอ้าเขาขายเป็น forward นะครับ คิว สอง ขึ้นเนี่ยน่าจะกำไรดีอันนั้นไม่ได้อันนั้นไม่ได้เถียงอะไรนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่ว่าราคาขึ้นปุ๊บเขาจะ book ส่วนใหญ่พวกนี้มัน book เป็น เป็นครึ่งปี นะครับอ่ะเพราะนั้นตรงเนี้ย คิว สาม มันมีโอกาสนะฮะที่ตัวกำไรอาจจะฟื้นตัวขึ้นมาได้ แต่แนวโน้มช่วงถัดไปเนี่ยอันนี้เราเห็นภาพชัดเจนว่ามันย่อลง นะครับมันย่อลงนะครับเพราะนั้นถ้าจะเล่นตัวนี้ก็คงเป็นลักษณะการ trading แล้วกันนะครับคงจะไม่ได้มา ถือยาวอะไรมากมายนะครับ ปูนใหญ่นะ ปูนใหญ่ดูแนวรับประมาณสองสองห้า สองสองหกนะครับประมาณนี้นะฮะ ส่วนแนวต้านตอนนี้คงจะอยู่ที่ประมาณสองสามหนึ่งนะบริเวณไฮเดิมก่อนนะครับ ผ่านได้ก็ค่อยไปลุ้นแถว อู่ถันผ่านได้น่าจะดีเลยนะประมาณสองสามหก สอง สองสี่ศูนย์แถวนั้นอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคนะครับก็ในส่วนของ Coffee Break นะครับก็ประมาณนี้นะครับนักลงทุนที่ถามมาตั้งแต่ต้นก็ก็ไม่ต้องงอนนะนักลงทุนนะเพราะว่าอย่างที่บอกไปครับว่าคือคำถามมาเนี่ยในช่วงหลังๆเนี่ยคำถามเยอะจริงๆนะเยอะมากนะฮะคือ ด้วยเวลาที่ที่ประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ยมันตอบได้ไม่หมดทุกคำถามนะครับเพราะนั้นมันก็ต้องสลับกันแหละนะบางทีบางวันผมก็ตอบจากข้างบนลงมาด้านล่างก็ไม่ได้ตอบ นะครับเพราะนั้นมันก็ต้องสลับกันบ้างนะครับตอบจากข้างล่างตอบจากข้างบนขึ้นไปบ้างนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะที่ไม่ได้ตอบทุกคำถามนะครับ อ่ะโอเคสำหรับวันนี้นะก็ฝากไว้ประมาณนี้นะแต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าช่วงนี้อยู่ในโซน overbought นะครับผมมาพูดให้ประมาณสองวันสามวันแล้วนะว่าช่วง overbought มันจะผันผวนสูงเพราะนั้นช่วงนี้ อ่าต้องเรียกว่ากระชับพอร์ตดีๆ นะครับตัวไหนหลุดตัวไหน cut นะต้องชัดเจนนะครับเพราะไม่งั้นถ้าคุณติดโซนนี้มันจะเป็นโซนที่ค่อนข้างสูงพอพอสมควรนะตามสัญญาณเทคนิค นะครับอ่ะโอเควันนี้ก็ประมาณนี้ครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ